นี่แล้วตอนนี้เราอยู่ที่โกเทมบะเอาเลทนะคะ ที่ Japan ยาดา มีตังกี่บาทคะวันนี้มาเอาเลท
มีศูนย์บาทค่ะ
<laughs> ลียามีกี่กี่กี่แสนเยนคะวันนี้
สอง
สองแสนเยน
สองเยน
สองเยน โอเค ไป ไปค่ะ ไปค่ะ ไปเดี๋ยวไปซื้อรองเท้ากันค่ะเดี๋ยว
เกี่ยว
เดินไหมเดี๋ยวจะอยู่กับน้าสาว
ไป ไปค่ะ ไปด้วยกันค่ะ
เดินเก่งเดี๋ยวมารอบหน้าเขาเก่งแล้ว
ค่ะ
รอบนี้หนูเจอทั้งฝนทั้งพายุหนูยังเห็นไหมไม่เป็นไรเลย
<laughs> ค่ะ
เก่งมากลูก
เก่งมากแม่ภาษาก็เก่งมาก ไปเข้าห้องน้ำก่อนปะ
เห็นไหมเข้าค่ายโรงเรียนไหมลูก
ค่ะ
ลงบันไดเลื่อนทางฝั่งนี้
ตายิ้มหน่อย มาตาเตรียมตังมากี่แสนเยนคะ มาเอาเลย
อยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแสนเยน
ไหนคะ อะไรคะ อ๋อส้ม อ๋อมีตู้ส้มขายส้มอย่างนี้ด้วยทุกคน ตู้ขายส้มอย่างนี้เลย ว้าว ดีมากๆเลย โอ้แล้วเป็นส้มแบบส้มจริงอย่างนี้เลยนะทุกคน อ๋อ หกร้อย หกร้อยเยน เลิศนะ
ได้
อ๋อ จะเอาอยากได้ตัวนี้เหรอลูก
เปล่าค่ะ
น่ารักอ่ะ เสื้อฉลามไม่เคยเห็นเลย เราต้องดูแบรนด์ที่เราอยากได้ของอะไรที่เราอยากได้
อยากได้รองเท้า
ไปเลย
หนูไม่อยากได้เลยเลยอ่ะ
อันนี้มันเป็นเสื้อผ้าอยู่ อายาดาริยาพาเดินมาหน่อยเร็ว ป่าแม่จะถ่ายนี้ เออ จะได้เห็น ว่าเราจะซื้ออะไรดีดู
ไม่ยิ้ม
ตาเดินเข้ามาสิตา ตากฝนทำไม อ่ะ <laughs> เอา
วันนี้อากาศหนาวมาก
เออวันนี้อากาศหนาวมาก เพราะว่ามันแบบละอองฝน แต่วันฝนเป็นฝนเม็ดเล็กๆเนาะลิยาเนาะ
มันไม่ได้ตก
ใช่ไหมพ่อขวัญ
แต่มันตกตลอดเวลา
ใช่
ใช่
มันมันอากาศเย็นแล้วมันตกมันก็เย็นหนักกว่าเดิม
จริง นี่ไงโอนิซึกะไทเกอร์ ถึงแล้วทุกคน เข้าไปดูไหม
ไม่เอา
ไม่ไม่ต้อง
เอาไม่ดูเหรอ ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบอ่ะ
อ่ะหนูจะเอาแบรนด์อะไรล่ะ
ไม่เป็นไม่ซื้ออยู่แล้ว
เฮ้ยมันสวยนะ
เนี่ยมันเหมือนตรงนี้มันมีแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวอ่ะ
ใช่นุ่นพูม่าอยู่ตรงนู้น
ลงไปได้ไหม
เดินวนไปก่อนไหม เดินวนไปก่อนดีกว่า เพราะว่า เราเราไม่รู้ว่าเราจะ อุ้ยแต่ว่ามีตู้ขายส้มพ่อเห็นไหมเขาขายส้มแบบเนี้ย เยอะมากเลยอ่ะ ฟิตมีออเรนจ์ ตู้แบบส้มขายไปในเนี่ยดีอะ สงสัยถ้าเป็นสาวรสลียาวแล้วมั้งเนี่ยเนาะ อเล็กซานเดอร์
มันไม่ค่อยมีค่ะถั่วรถอะ
ตรงไหนที่แบบมันมีเซลล์บ้างไหมคะ เฮ้ยได้ไงห้าสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ off นี่นะของอะไร นี่ไง อันนี้แบรนด์นี้ที่ไทยก็มีใช่ปะ
โฮก้าโฮก้า อ่ะเรามาตัวอยู่ เขาบอกว่ามีไนกี้อาดิดาสด้วย ไม่รู้ไหนไม่รู้
ดูว่าอะไรเด็กๆ เมียบอกสิคะตอนนี้เราเจออะไรแล้วบ้างคะ
เออเจอสิ่งที่ไม่รู้จัก
<laughs>
เสือ มาเสือ
อืมนั่งนอกก็ได้
ของ อร่อยเลย
ให้ดูได้ไหม สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ไหนลิยาชอบอันไหนลูก เท่าไหร่นะอันนี้จริงๆราคาเต็มมันเท่าไหร่นะ
เออ
ดูสิคะ
สอง
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเยนใช่ไหม
พัน เนี่ยหนูหนูอยากได้ซินนามอน
มันลดเหลือเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเก้าร้อย ยี่สิบห้า
สองพัน
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า
สองพันเจ็ดเหลือหนึ่งพันเก้า เอาจริงนะไหนดูดิชูคู่กับหน้าดิคะ โอเคเอานะ
ไม่เหมือน
แล้วยาดาวไหม ยาดาเอายาดาได้อยู่เดี๋ยวจะได้ตุ๊กตาตัวหนึ่งนะยาดานะโอเค เอาไปจ่ายเงิน
เท่าไหร่นะอันนี้เท่าไหร่
ดูสีหน้าคนได้ตุ๊กตาค่ะ
แล้วนั่นน่ะจะนอนกอด
น่ารักไหมคะ วันนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้วกินคนละมิ
ก็มันจ่ายรวมมาแล้วไม่ใช่เหรอคะข้าว
ห้าร้อยเอ๊ะห้าร้อยเนาะ
แล้วหนูจ่ายไปเท่าไหร่
เลิศเลิศ <laughs> ไหนโชว์หน่อยสิคะ โอ้โหซาริโอซาริแอเลยนะคะ ขอบคุณค่าสวยๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโชว์หน่อย ขอแม่กอดด้วยได้ไหมคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนแล้วนี่ก็เป็นโรงแรมที่สองของเรานะคะ
โรงแรมกว้างมาก
โรงแรมกว้างมากแล้วก็
ขนาดโรงแรมญี่ปุ่นนะเนี่ย
สวยงามมากค่ะทุกคน
ว้าเดี๋ยวเราไปกินบุฟเฟ่ต์ขาปู
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยว เราจะไปกันบุฟเฟ่ต์วันนี้เราไปไหนกันบ้างนะเด็กๆเราไปไหนกันมาบ้างนะ
ไปสวนดอกไม้โอ
เมื่อย ไปสวนดอกไม้โออิชิปาร์ค
โออิชิปาร์ค เฮ้ยเราไปนั่งกระเช้า
เอ้ยตอนเช้าเราไปแล้วตอนเช้าไปฮาคุบะแต่ว่าเป็นยังไงคะ
นั่งกระเช้าลอยฟ้า ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ฝนตกค่ะ
ฮาคุบะ ฮาคุบะก็คือฝนตกทุกคนแล้วก็เป็นแบบ
ดูจะให้เรามาอีกรอบอ่ะ
เป็นฝนแบบเปลี่ยนฤดูอ่ะฝนตกแล้วก็หมอกหนามากแต่ว่าเราได้นั่งกระเช้านะก็คือ กระเช้าคือดีมากทุกคนแล้วก็ขึ้นไปสูงมาก ก็ดีมากเลยพอเราไปฮาคุบะเสร็จใช่ไหมคะก็ไปที่ไหนนะคะไปทานอาหารเนาะ
ไป ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปสวนโออิชิสวนโออิชินะคะก็ไม่เห็นน้องฟูจิเพราะว่าหมอกหนามากแล้วก็ฝนตกปล่อยๆทุกคนเขาบอกว่าเป็นเป็นอะไรนะพายุไต้ฝุ่นเป็นแบบหางๆแต่ว่าโดนแค่แบบสะเก็ดสะเก็ดนะแบบเป็นละอองละอองฝอยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เห็นน้องฟูจิเพราะว่าหมอกลงเยอะมากทุกคนค่ะ
เพราะฝนตกเหมือนกัน โอ้
ก็
เพื่อนหนูลงเยอะมาก
อ๋อใช่พอเสร็จแล้วยังไงต่อคะ
ใช่
ก็ไปไหนนะคะอ๋อไปที่ โกเทมบะใช่ไหม
สวนดอกไม้
สวนดอกไม้เสร็จเราก็มาที่ Outlet ใช่ไหมคะ
เอาเหล็กได้น้องคุณมีมาด้วย
เอาเหล็ก
โกเทมบะ Outlet นะก็มีแบบของต่างๆเขามีลดราคาด้วยอะไรด้วยนะคะอันนี้พี่เลียก็ไปได้ที่ช็อปซาริโอมานะคะ นี่น่ารักมากเลยทุกคนเดี๋ยวแนนพาชมห้องรอบๆนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ชอบมากๆเลย นี่เลยเข้ามานะคะก็จะเป็นในส่วนของ
หรูมาก
ไม้แขวนเสื้อนะคะแล้วก็ คือถ้าเด็กๆเทียบกับเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนจะเป็นสามดาววันนี้กี่ดาวไม่รู้แต่ว่าห้องกว้างมากค่ะทุกคน
เหมือนห้าดาวเลยอะ
ใช่เดินเข้ามานะคะก็จะนี่เลย
อันนี้หนูจะเดินเล่นไปเลยแล้วก็
เนาะ เตียงใหญ่เตียงนุ่มไหมคะ
โล่งโอ๊ยโอ๊ยจะร่วงแล้ว
นี่อย่างนี้เลยแล้วก็มีอีกเตียงหนึ่งอย่างนี้นะคะนี่ เป็นฟิวเอาเปิดไฟให้หมดเลยค่ะที่รัก อ่ะแม่ขอรีวิวก่อนนะคะอ่านี่
เปิดมาแล้วเหรอ ให้น้องหน่อย
มีทีวีด้วยอ๋อมีน้องโชว์อยู่ตรงนี้เปิดหน่อยค่ะที่รัก
ขอโทษก่อน
เด็กๆเล่นไฟ นี่เลยแล้วก็ตรงกระจกก็เป็นแบบนี้ นี่
งง
มีอะไรอ๋อมีเครื่องกรอง
แล้วไปดูห้องน้ำกัน
พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเดี๋ยวนะเปิดยังไงล่ะ
อ้าวดูสิ
เปิดยังไงก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวดูตู้เย็นกันก่อนดีกว่า
แล้วก็มีตู้เซฟมีทีวีมีตู้เย็นไหนดูสิคะ
ตู้เย็น
มีตู้เย็นด้วยค่ะ
แล้วไมโครเว
แล้วก็
มีทีวีมีไมโครเวฟในห้องด้วยเลิศมากมีกาน้ำร้อนมีเตารีด
ฟ
โอ้โห
เตารีดก็ยังมี
มีเตารีดด้วยค่ะ
โรงโรงแรมนี้เหมือนเหมือนไกด์บอกว่าเปิด
อืม
เพิ่งเปิดมาหกเดือน
อ๋อเพิ่งเปิดมาหกเดือน
ก็เลยใหม่มาก
ใหม่มากทุกคนแล้วเขาที่สำคัญก็คือเย็นนี้นะคะเขาจะมีบุฟเฟ่ขาปู
แฟนขาปูเขาบอกว่าให้ถึงเ
อ๋อ ใช่แล้วก็มีชุดยูกาตะให้เราใส่และไฮไลท์ที่นี่ก็คือห้องน้ำค่ะทุกคนไปดูกันค่ะเด็กๆอ่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปิดห้องนี้เอาห้องนี้ก่อนห้องน้ำ
อ่าห้องน้ำก่อนนะ ห้องน้ำก่อนเปิดไฟสิคะ
เปิดตรงไหน
นี่กระจกก็เป็นบานแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย มีไดร์เป่าผมนะ แล้วก็มี
ห้องน้ำเรา
ขวดน้ำมีตรงนี้ตรงนี้
ในห้องน้ำมีรองเท้าสำหรับเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำนะคะ อ๋อมีรองเท้าสำหรับเข้าห้องน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ ก็สุขภัณฑ์ก็คือเป็นอัตโนมัติเหมือนเดิม
แล้วก็ ห้องนี้ คือไฮไลท์ของเราเลย
จ๊ะเอ ว้าว โอ้ มีออนเซ็นส่วนตัวด้วยค่ะ แล้วเขาบอกว่า โรงแรมนี้นะคะ ออนเซ็นเนี่ย ต่อท่อตรงมาจากภูเขาไฟฟูจิเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะแช่ออนเซ็นลดๆนะคะ อยู่ในนี้
แล้วก็จัด
โอ้โห โอ้โห เป็นอ่างจากุชี่นะคะ เด็กๆ อ๋อ มันเป็นอ่างเหมือนที่เราเคยนอนที่
กว้างกว่า
ที่ ที่กุยบุรีเนาะ อ๋อ แต่ที่นี่กว้างกว่า
กว้างมาก
นี่อุ้ยห้องสวยมากประทับใจใหญ่มากเลยทุกคนถ้าเทียบกับโรงแรมที่ญี่ปุ่นนะ ที่เรานอนห้องนี้คือแบบเลิศมากทุกคน คือนี่เลยกว้างๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็คือเป็นอาบน้ำปกติได้ โอ้โห มีที่นั่งด้วยนะ ใส่ใจผู้สูงอายุนะคะ น้ำร้อนน้ำเย็นมีแบบว่าฝักบัวตัวนี้แล้วก็นี่เลยแชมพู
เราต้อง เราต้องสระผมวันนี้ด้วย
แชมพูนะคะ ในส่วนนี้
ต้องใส่ชุดอะไรนะคะที่เขาบอก
ยูกาตะเขามีชุดยูกาตะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปกินบุฟเฟ่กัน
เราไปดีดีกว่า
นี่ครีมนวด แล้วก็นี่ body soap นะคะ
อุ้ย
สุดยอดเลย อืม เลิศ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะริยา
กินบุฟเฟ่ต์ค่ะ
ไปกินบุฟเฟ่ต์ค่ะ
นี่นี่นี่ ไป
โอ้นั่งกินกันนะหมดอิ่มแล้ว
เมียบอกน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บมากก่อน อืม นี่เลย ขอนอร่อยไหม อร่อย เต็มโต๊ะก็คือหมดอ่า เฮ้ยเดียยิ้มนะ บ๊ายบายหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะ อุ้ยดูแต่ตานะคะ
น่ารักมากเลย
ห้าเยน
กระดาไหน
นี่
ไงตามหาพุดดิ้งในตำนานเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเยนค่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้า นี่ไง เดี๋ยวเราไปกิน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดินมาหยิบ
อยากกินไอติมอ่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
อันนั้น
มันไม่มีนี่เลย
อยากกินไอติมแบบนั้นอ่ะ
อ๋อ ได้ได้ได้
เขามา
หยิบมาเร็วหยิบมา
นี่
ว้าวว้าวก่อนเร็วเจอแล้ว
เจอพุดดิ้งที่เราตามหา
เดียมาเร็ว
อันนี้มันคืออะไรคะ แม่อันนี้คืออะไรคะ คอลตี้เหรอ
ยาดาหันมายิ้มหน่อยยาดา เอาไหน จองอันนี้อยากกินเหรอคะ หนูอยากกินอะไรคะ แล้วกินหมดไหมอ่ะ
สิ มันไม่คุ้มอ่ะ
อืม
ร้อยสิบเยน
ทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ออกจาก Family Mart แล้วนะคะ ตอนนี้ ซึ่งจริงๆเราจะเดินหาเซเว่น
แต่หาไม่เจอค่ะ
พี่ไกด์บอกว่าเซเว่นอยู่ใกล้มาก แต่ว่าเราเดินมาไกลมาก
เราเดินมาใกล้ใจได้แฟมิลี่มา
น่าจะเลี้ยวผิดทาง ซึ่งลียา เมื่อกี้เราไป Family Mart ได้ขนมเยอะไหมคะ
ได้เยอะค่ะ เอาไปฝากเพื่อนๆ
ได้เยอะค่ะ เอาไปฝากเพื่อนๆด้วย ใช่ แล้วก็เจอขนมอันปังด้วยเนาะลียา
ขอนปังกินเองดีกว่า
น่ารักมากเลยขนมอินอันปัง
ไม่แบ่งใคร ขนมหวานปังที่แม่ชอบเยลลี่ แล้วมันเป็นปิดปิดซิปได้ด้วย
ใช่ อืม แล้วก็ จะบอกว่าขนาดซื้อใน Family Mart ยังนาน เพราะว่าเราต้องใช้ Google Translate
แล้วก็
Translate ไปด้วยว่ามันคืออะไร
สเลดสเลดติดคอเลย
โอ้สนุกสนานมากเลยก็เป็นประสบการณ์นะคะ นี่เรากำลังจะเดินกลับโรงแรม ซึ่งโรงแรมนี้นะคะ มีออนเซ็นด้วย เดี๋ยวเราจะไป
ออนเซ็นคือเวอร์มากเลยอ่ะหนูชอบ
นอนแช่ออนเซ็นกันดีกว่าเนาะ ออนเซ็นอยู่ในห้องเลยนะ ทุกคน อันนี้โอ้โหจะบอกว่าญี่ปุ่นอ่ะเขาใช้ไฟฟ้าแบบ ไม่เปลืองเออเอาจริงนะเนี่ยดูดิพอเป็นถนนทางเดินอ่ะมันไม่มีไฟเลยนะ
ประหยัดมาก มองอะไรไม่เห็นเลย
<laughs> ที่เป็นเป็น <laughs> เราต้องแบบว่า
คือมองอะไรไม่เห็นเลย
อืม
ไม่รู้สนไฟฉายอยู่
แล้วเรามาแค่ไม่กี่วันเนี่ยนะ จะบอกว่าฝึกระเบียบวินัยมากเลย คนญี่ปุ่นเขาตรงต่อเวลามากเลยทุกคน
แต่เราเราสาย
เรา <laughs> วันแรกเราเลทแบบ
สายตลอดเวลา
ไม่เป็นไรหรอกเลยปรากฏว่าไม่ใช่ไม่ได้นะ
เนี่ยแบบ เพิ่งอะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ว้ายน้ำจังไหนเรา
น้ำ แม่พี่
จังไหนเรา โอ้ยรองเท้าเปียกแล้วมันนะว้าย
ผมก็เปียกแล้ว
อะไรกันเนี่ย
อุ้ยน้ำอยู่น้ำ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 
แล้วฝนที่เนี่ยก็คือมันเป็นแบบละอองละอองอ่ะ คือเรากางร่มใสนะ แต่ ฝนก็คือตีเข้าหน้าเราได้มันเหมือนแบบ
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ย้อนมา
เห็นแต่รถ
ข้างๆเออ
หนูมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ จนพ่อต้องส่องไฟฉายอ่ะ
ใช่เราเดินติดพ่อไปเลยดีกว่าเดีย
ประหยัดมาก
ใช่ก็คือพี่ไกด์บอกว่าที่เนี่ยเขาแบบว่ารู้คุณค่าทรัพยากร
แต่ประเทศเราคือไม่รู้เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ประเทศเราก็รู้แต่ว่าที่เนี่ยเขาแบบรู้คุณค่าทรัพยากรกว่า อ่ะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนแบตจะหมดแล้ว อ่า ไปค่ะ
ไปไปเราถึงโรงแรมแล้วนะคะ เรากำลังว่าง
อันนี้คือคือทางเข้าโรงแรมนะคะเอ้าทางไหนแล้วทางนู้นเหรอ
ทางนี้
เอ้าแล้วทางนี้ อ๋อโอเค
ตอนเราออกมาเราเราออกเราออกทางซ้ายหรือทางขวา
เอาแล้วทำไมเราไม่เข้าทางนู้นน่ะ ไปเลยค่ะ
ชั้นสองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่หมายถึงว่า เขาคงบังคับแหละเพราะมันมันใกล้คือฟูจิก็เลยสี่ชั้นหนูหนูฟังอยู่
ว่าไงนะคะ
เขาเขาบังคับว่าถ้าโรงแรมที่ใกล้ฟูจิต้องมีมีไม่เกินสี่ชั้น
ตึกไม่เกินสี่ชั้น
อืมเพราะอะไรอ่ะ
ทำไมอะคะ เอออะไร
เพราะว่าเสี่ยงต่อแผ่นดินไหวปะ
ใช่
ไปเลยออกไปก่อนเลย แล้วก็ภูเขาไฟระเบิดด้วย
อ๋อ นี่แล้วที่นี่ดีนะออกมาเขามีที่ลงที่นั่งให้แล้วก็นี่ มีเครื่องกรองน้ำโคเวให้ด้วย ห้องเราด้วย
โฮเวด้วยนะ
ห้องเราไปหาตากัน
ไปหาตาก่อน ตาคงเหงา ตาเหงาแล้ว
ตาไปนั่งกินไอ้ขวัญไปนั่งกินร้านห้องตาก่อนไหม เอาสิ กินพุดดิ้งก่อน พุดดิ้งเนี่ยพุดดิ้ง
ถ้าคุณเลย
เคาะก่อนลูก
อ๋อลืม ลืมลืม
มันขึ้นมาเหรอ
ลืม
เพิ่งขึ้นมาตา
ลืม
ไหนตาใส่ชุดยูกาตะด้วย ไหนตาโหยังหล่อเลยตา
เพิ่งจะขึ้นมาเหรอ
ไปซื้อของมินิมาร์ทมาซื้อบวยมาฝากตาด้วย
เฮ้ย ไกลไหม
หนูจะขับเพลินมา
ไกลถ้าตาเดินไปขาหลุดเลย
กะว่าต้องไปอยู่แล้ว
ไม่หนูไปผิดทางเขาบอกว่าเลี้ยวขวาแต่เราเลี้ยวซ้ายคันนี้เลี้ยวซ้าย
ก็ดีแล้ว
ไปเป็นโลเลย
เพราะมันไม่ได้แบบ
ไหนห้องตาไฮโซมากโอ้โห
นี่เดี๋ยวนอนตายแล้ว
สุด ตาอาริกาโตะกันแล้ว
อาริกาโต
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 แปลว่าขอบคุณไม่ใช่เหรอ
อาริกาโต
หืม
คุณไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็ตอบแล้วขอขอบคุณไม่ใช่เหรอ
อาริกาโตไหนไหนบวย
เฮ้ยไม่ไม่เราขอเชิญอะไรได้ไหมคะ
อาริกาโต
เออเอออันนี้บวยของตา
โอ้โหดอย
แม่จ๋า
แล้วก็
กินกินอะไรได้
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบ
พุดดิ้ง
แม่จ๋า
<laughs> สี่สิบพุดดิ้ง
นี่อะไรเนี่ย
กินกินเลยได้ไหมคะ
<laughs> กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
กินเลยกินเลย
นี่ห้องตาตาแช่น้ำไม่นี่ยัง
นี่มันอ่ะ โอ้โห
แช่ออนเซ็นยัง
เป็นไร
เนี่ยแช่ออนเซ็นยังเขาบอกว่ามันมาจากภูเขาไฟเลยนะ
เอาไฟเฟิร์ส
เนี่ย โอ้โห ตา
แล้วตั้งแต่
ไม่แช่ไม่ได้นะจ๊ะ
ใครจะเปิดได้รู้ไหมตั้งนานเนี่ย
ทำไมอ่ะ
น้ำร้อนน้ำเย็นอะไรแบบ ว่าไงดีเนี่ย ขยับแม่งหมดเลยเอาปลืดมาร้อนปั๊บเลยทำไมไหวจังวะ
น่ากินไหมคะ
ให้ตากินด้วยให้ตากินด้วยเขาบอกว่าที่เมืองไทยเท่าไหร่นะเนี่ย
สี่ห้า
สี่ห้าที่นี่เท่าไหร่
ยี่สิบกว่าบาท
ที่นี่ถูกกว่า ขาไก่
ไม่ใช่สดใจ
มองตาแล้วทีนี้นะนะ
อืม
เอ้นี่เย็นไหม
อ่าตามไหม
ตู้เย็นมันเย็นไหม
ไม่ได้เปิดดูเลย
ดูอะไรอันนี้ช่องสาม
ไม่มีหรอกมีช่องเดียวเลยมีช่องเดียวเนี่ย
ไม่ใช่
แม่เอาลูกอมไหม
เปิดเป็นเพื่อนเฉยๆ
กินลูกอมไหม
อืม อืมไม่เอาอ่ะดึกแล้วหนูจะกินก็กิน
ดึกแล้ว
ห้องตายเป็นโทนสีชมพูฟุ้งฟิ้ง
กี่โมงแล้วเหรอ
สามทุ่มเองสามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่ง
ทุกคนแล้วก็นี่เป็นอ่าง จากุชี่นะที่เป็นออนเซ็นอันนี้เป็นออนเซ็นเป็นน้ำแร่แท้ๆเลยนะแล้วเป็นโรงแรมที่มีท่อส่งตรงจาก ภูเขาไฟฟูจินะคะพี่ไกด์บอกใช่เป็นออนเซ็นเดี๋ยวเราจะแช่ออนเซ็นแล้วพี่ไกด์บอกว่าไม่ต้องกังวลนะน้ำเป็นสีนี้เพราะว่ามันเป็นน้ำที่ต่อมาจาก ภูเขาไฟฟูจิ ไม่เป็นไรค่ะแล้ว โรงแรมที่นี่คือเขาจะมีแบบแบบสเปรย์เกี่ยวกับแบบการดับกลิ่นการอะไรอย่างเงี้ย ชอบมากๆเลยที่เนี่ย นี่ โรงแรมนี้ชื่อว่าโรงแรมฟูจิ ออนเซ็นโฮเทลนะคืออยู่ใกล้กับภูเขาไฟฟูจิเลยแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูที่ฮาคุบะใช่ไหมแต่ว่าหมอกมัน หนามากก็เลยมองไม่เห็นฟูจินะคะพรุ่งนี้เราจะไปซ่อมกันที่หมู่บ้านน้ำใสแล้วก็ ที่โรงแรมเนี้ยตอนเช้านะคะจะเห็น ฟูจิด้วยตอนเช้าเดี๋ยวเราตื่นแต่เช้าไปที่นี่ห้องกว้างมากๆเลยค่ะ
ได้ยัง
นี่เลยอ่ะพาพาย่าไปดูน้ำ
ได้กดเรียกกดกดกดของเรากดของเรา
เตียงก็คือดี นี่ก็คือนี่อย่างนี้เลยแต่ห้องพ่อเนี่ยตรงนี้เป็นโซฟา ก็นี่เลย อ่าแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศให้ด้วยนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ ดีมากๆเลย ทีวีตู้เย็น เซฟไมโครเวฟมี เตารีดให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่เลย นี่
แม่ขอดกดได้ไหม กดกระโปรงได้ไหม
แล้วก็บอกว่าไง
คนนี้จีวะ
จำไว้
ไปแล้วครับยูกาตะหนึ่ง
ของเรียสวยอ่ะ อยากใส่ของเรียแล้วอ่ะ
ก็ได้
ไม่ต้องติดไหมฮะวันเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ย อยากใส่ของเรีย เหมือนจริงนะ ถ้าเป็นสีขาว
อาริยาเราพูดภาษาญี่ปุ่นหนึ่งสองสาม
เอ๊ะเบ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 ๊ะ
หนึ่งสองสาม
ขอนี่ใช่ปะ
อ่ะก้มด้วยต้องก้มโค้งๆเยอะๆอ่ะทำดีๆหนึ่งสองสาม คนนี้จิวะใช่ไหม
อะไรกันเตอร์
อาริกาโตโอเค
อยากใส่อยากใส่ของ ก็อยากเชื่อกันมา
อ่ะหนึ่งสอง
อันนี้ของหนู
ริยาลิงาโตะสิ
อ๋อรู้แล้วนี่ไง เอ๊ะ
ありがとう
อาริกาโต
ありがとうこんにちは
แม่แมวไม่จิวะแม่เพียงไม่แต่หนูหนูเห็นเขาบอกว่าของของเด็กไม่ต้องทำขอยืมของพ่อได้ไหม
โอเค
หลวงพ่อมันตัวใหญ่นี่
ไม่อาริกาโต
อาริกาโต
แล้วพูดอะไรได้อีกคะ
こんにちは
โอเค แล้วถ้าขอบคุณขอบคุณนะคะ
อาริกาโตอาริกาโต
สวัสดีนะคะ
อันนี้ก็โอเคไหม
สวัสดีตอนบ่าย
ตอนเช้าอะตอนเช้า
ไม่รู้ค่ะ
ตอนเช้า อะไรนะตอนเช้าอะ
ไม่รู้หัวหก
ไกด์สอนแล้วลืม
Good morning.
จำไม่ได้ Good morning
Good morning ที่เฉินอะอย่าง
Good morning ไปดีกว่าค่ะ
เออนี่เขามีชุดยูกาตะให้ใส่นะคะ โรงแรมนี้ดีมากๆเลยทุกคน ชุดใหม่แล้วก็สวยมาก
ไป ไปแช่ออนเซ็นกัน
อ้าวเด็กๆจะไปเช่าเรียนแล้ว
แช่เซ็นกันล่วงแล้ว
ไป เดี๋ยวนะเด็กๆแป๊บนึงนี่ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ
น้อง
เรารีบนะคะ เก็บของก่อนนะคะ อ่ะอย่าได้เลยยิ้มหวานกัน นี่คนง่วงหนึ่งอัตรานะคะ ก็วิวห้องเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ปึ๊บ หน้าต่างใหญ่อยู่นะคะ นี่เลย ไปแล้ว bye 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 ก่อนเลย bye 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 ห้องนี้ก่อนเลยค่ะ bye bye ไปแล้วค่ะ ไป
เรื่องนี้ไม้เบาจังวะ
เก็บ ไม่มีอะไรครับยาดายิ้มหน่อยค่ะ เมื่อคืนนอนหลับดีไหมคะ
อืม
หิวข้าวแล้วปะ
อ่า
นี่คือโรงแรมของเรานะคะ ก็คือมีสี่ชั้นทุกคน โอเลนโฮเทลนี่ค่ะ นี่นะคะมาเร็ว
ก่อนหนู
เออ อากาศก็หนาวหนาว แต่ก็ไม่ได้แบบ
ห้องเรา นั่ง
หนาวมาก
ฝั่งนู้น
ใช่ปะตู้สองชั้น
อ่ะไปทานข้าว
กระเป๋าเราก็เก็บมาแล้วครับ เตรียมกินข้าวก่อน โอ้ลืมหยิบให้แม่หน่อย รับประทานอาหารเช้าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้ากันไปที่หมู่บ้านน้ำใสค่ะ เป็นที่ที่เราลุ้นมากเลยนะคะ ว่าเราจะได้เห็นฟูจิหรือเปล่า ขับรถออกมาจากโรงแรมนะคะ วันนี้ก็มีหมอกอีกแล้วค่ะ เราก็ใจตุ้มๆต่อมๆมากเลยนะคะว่าวันนี้จะได้เห็นฟูจิหรือเปล่านะ ขับไปขับไปฟ้าก็สว่างบ้าง ฟ้าก็มืดบ้างนะคะ แล้วก็มีหมอกบ้าง ตอนนี้ในใจก็ได้แต่คิดว่าขอให้ฟ้าเปิดเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานไม่เห็นฟูจิซัง วันนี้ขอเห็นสักวันเถอะนะ อ่านี่เลยรถก็แล่นไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าข้างทางของที่นี่เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาก็ดูสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็มีใบไม้เปลี่ยนสีบ้างประปรายนะคะ ตรงนี้ อ้าวทุกคนหมอกยิ่งหนาขึ้นเรื่อยๆเลย ตอนนี้ใจแป้วแล้ว โอ้โห มาตรงนี้หมอกหนามาก ถ้าหมอกแบบนี้ไม่เห็นแน่ๆเลยฟูจิซัง ตอนนั้นนะคะ ในใจได้แต่คิดว่า อืม แดดมาเถอะ ฟ้าเปิดเถอะ ขอเห็นหน่อย โอ้โห ยิ่งหมอกเลยจ้ะ หมอกมาเต็มมากจ้ะตอนนี้ ในใจลุ้นมาก โอ้โห ยิ่งขับออกไปหมอกยิ่งมา ตาเหมือนเริ่มจะฝ้าๆ หมอกหนา แล้วก็มีฝนแบบเป็นละอองฝอยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลุ้นมากๆเลยว่า เอ๊ะ ถ้าแบบนี้อดเจอฟูจิซังแน่นอน อื้อ แอบแบบในใจคือแบบ อืม อดแน่ๆ นี่ยิ่งขึ้นบนสะพานทุกคน คือหมอกหนามาก ทรงนี้คือแบบ อืม อดแน่ แล้ววันนี้เป็นวันที่เราคิดว่าต้องเจอให้ได้นะ ถ้าหากไม่ได้เจอเสียใจ โอ้โห ทุกคนตรงนี้หมอกแบบ อื้อหือ เหมือนขึ้นภูกระดึงที่บ้านเราเลยทุกคนค่ะ หมอกแบบไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นวิว ทันใดนั้นเองทุกคน ลงสะพานมาขับต่อไปประมาณไม่ถึงห้านาทีฟ้าเปิดแบบนี้เลย แล้วแบบแดดออกจ้าแบบนี้เลยทุกคนค่ะ แล้วก็ตอนนั้นคือใจฟูมาก แล้วก็มีความหวังมากว่า อืม ถ้าแดดแบบนี้ได้เห็นแน่นอน ตอนนั้นนะแบบทุกคนในรถก็แบบกรี๊ดกราดกันเลยว่าได้เห็นแน่ๆแบบนี้ ก็ได้แต่ภาวนาว่าฟ้าต้องเปิดแบบนี้ตลอดจนกระทั่งถึงหมู่บ้านน้ำใสนะ ทุกคนยิ้มออกแล้วค่ะตอนนี้ จากตอนแรกที่แบบใจแบบเหี่ยวแล้วตอนนั้นนะคะ ที่แบบหมอกหนา ตอนนี้ก็คือใจฟูมากจ้า แล้ววิวข้างทางก็คือสวยงามนะ เดี๋ยวแนนเก็บภาพไปเรื่อยๆนะคะ เป็นความทรงจำนะ ว่าข้างทางที่บ้านเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ลุ้นต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนนจะได้เห็นฟูจิหรือเปล่าทุกคน โอ้ยตื่นเต้นเหลือเกิน ในขณะที่กำลังแบบตื่นเต้นอยู่นั้นนะคะ เราก็ดูข้างทางไปเรื่อยๆนะ ก็ลุ้นอยู่ว่าอะจะถึงหรือยังนะที่ดูภูเขาไฟฟูจิเนี่ย ก็ยังไม่ถึง เอ๊ะ แต่ว่าความรู้สึกคือฟ้ามันเปิดแล้วนะ ยังไงคือวันนี้แหละเราจะต้องได้เห็นแน่นอน พี่ฟูจิต้องต้องมาให้เราเห็นแหละนะ อุตส่าห์มาถึงประเทศญี่ปุ่นแล้ว แล้วเด็กๆก็อยากจะเห็นฟูจิมาก แม่แนนก็อยากจะเห็นฟูจิ ทำไมจะไม่ได้เห็นและรอบนี้มันต้องได้เห็น ฟ้าอย่าปิดหมอกอย่าลงนะจ๊ะ โอ้ นั่งลุ้นนั่งภาวนา ป๊าด เห็นอะไรแวบๆแล้วทุกคน นั่นไงยอดภูเขาไฟฟูจิทุกคน ดีใจกับแนนหน่อยนะ เพราะฉะนั้นทริปนี้นะคะ แนนได้เห็นภูเขาไฟฟูจิจริงๆค่ะ <laughs> จำความรู้สึกตอนนั้นได้นะ บอกเลยว่า ใจมันฟูมากแบบ มีความรู้สึกว่าดีใจสุดๆ ตอนนั้นเหมือน mission มัน complete เห็นยอดพี่ฟูจิซังแล้ว อื มาให้เราเห็นแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปที่หมู่บ้านน้ำใสนะ จะบอกว่าสวยมากทุกคนคือภูเขาไฟฟูจิเนี่ยนะ มันเหมือนภาพวาดสวยเหมือนใครเอาภาพวาดไปกางไว้อะแล้วคือคือดีใจมากใจฟูทุกคนดีใจกับแนนด้วยนะ <laughs> ทริปนี้ complete แล้วค่ะ เอาล่ะ แล้วก็เดี๋ยวรถบัสจะจอดแล้วนะคะ เราก็ลงไปที่หมู่บ้านน้ำใสนะคะ ซึ่งแนนทำคลิปไว้แล้ว หมู่บ้านน้ำใสเนี่ยแนนแอบลงไปก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นที่ที่แนนรู้สึกว่าแนนประทับใจมากที่สุดเลยนะคะ ที่แนนไปที่ญี่ปุ่นนะ หมู่บ้านน้ำใสทุกคนคะ
โฮชิโนฮาไคอย่างเงี้ย
เป็นที่ที่ประทับใจแล้วก็ love มากเลยนะคะ ก็เลยแบบลงทำคลิปลงก่อนเลย ก็ยังไงคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะ